สวัสดีครับพบพ่อกับพ่อน้องแฝดคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ก็ นะครับ ได้นี่แหละครับผมแจ่วฮ้อนพี่น้องแจ่วฮ้อนเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนะครับกุ้งตัวใหญ่ๆเออนะครับเนาะหมูสไลด์นะครับเนาะอ่านะครับผม ลูกชิ้นนะครับผมแล้วก็ เนื้อนะครับผมโอ้เต็มหม้ออัญญาพี่น้องมานะครับมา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 พี่น้องเฮานะครับเต้าหู้นะครับเจียวสมเจียวขมนะครับเนาะมีเมดพี่น้องเฮานะครับ อืม มาพี่น้องมาเดี๋ยวตักก่อนเออจักบาทจักบาทมันเป็นจังไดเลย <laughs> นะครับ อันนี้ซีมครับซีมซีมซีมพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับ อืม มา ซิมซิมน้ำพอน้องแฝดนี่แหละนะครับพอน้องแฝดก็ คิดยากสำหรับครับคิดยากวันนี้นะครับมันเบิ้งมันจะเป็นจังไดนะครับ <laughs> เอา อือ มาเด้อมาเด้อนะครับ เจียวสมๆพี่น้องหาดลงไปเลย อืม อืมจัดไป เป้ามันละ คำมันใหญ่พี่น้อง อืม อืม บ่ได้กินโดนพี่น้อง แสบก็ อืม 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 ครับ ไปต่อแล้วนะ หิวแห้งหิวแห้ง เออโอ้ดีนะตา <laughs> เว้ย อืมกุ้งพี่น้องกุ้งกุ้ง อืมหมู อืมเผ็ดครับเผ็ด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 ได้ที่ได้ที่ เริ่มมาเด้ออืม เนี่ย ตัก นี่ลงไปรดพี่น้อง ฮะ คำเป็นไงยังไงแซ่บ จัดไป อืม อืม ข่อยลืมเป่า อืม น้ำตาแตกพี่น้องเอ้ยฮ้อน จัดไป อู้ อืม เอาละครับ ฝากไว้จำนี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวเป็นหิวน้ำนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับเด้อทุกการรับชมคลิปนะครับเนาะพ่อน้องแฝดนะครับบ่ว่าจะเป็นนะครับในหลายช่องทางนะครับเนาะทีมโลกนะครับ ขอบคุณนะครับเด้อที่กดติดตามนะครับกดขอบคุณนะครับที่กดถูกใจให้ที่คอมเมนต์นะครับพบพอกับพ่อน้องแฝดได้ไหมนะครับกับคลิปหน้านะครับคลิปนี้พ่อน้องแฝดขอโตลาไปกินแซ่บๆก่อนเด้อพี่น้องครับผมสวัสดีครับ